โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปประกาศนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับผมก็ใครที่ติดตามมาตั้งแต่ผมตอนแรกๆเฮ้ย ใครที่ติดตามผมตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับก็ ไม่มีไม่กี่เรื่องนะครับก็คลิปนี้มีแจก ท่าใหม่นะครับแล้วก็ skin รถใหม่ด้วยนะครับ ก็อย่าข้ามกันละกันนะครับดูให้จบด้วยนะครับผม ก็มาถึงกันเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับผมก็คือ ผมเนี่ย ได้สร้าง clan นะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับผมได้สร้าง clan แล้วนะครับในเกม Free Fire นะครับเกมอื่นต้องรอนะครับเกมอื่นต้องรอเช่น RV PUBG อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่น PUBG นะครับ แล้วก็มาครับผมจะสร้างเป็นตีแล้วกันนะครับไปสร้างแบบเป็น map นะครับ ก็ clan นะครับจะชื่อ SY พัสกรนะครับก็ SY ที่ผมไม่รู้เลยว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับอยู่ดีผมก็ตั้งนะครับพัสกรก็คือชื่อแท้ๆของผมนะครับก็คือกฎการเข้าไม่มีเลยมากนะครับเดี๋ยวผมก็ ทักแชทมาคุยกับผมแล้วผมจะส่งกฎนะครับผมส่งกฎให้นะครับผม ก็ทำทัวร์200นะครับไม่ถึงก็น่าขาดลงกลุ่มอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมตอนนี้ คันยังไม่เต็มนะครับว่างอยู่ที่8ที่เฮ้ย ก็คืออีก100เพชรนะครับก็คือ30คนตอนนี้ก็ ว่างหลายที่เลยครับไป10นู่นนะครับ13 13คือนะเรื่องที่2นะครับก็คือ ผมทำช่อง TikTok แล้วนะครับผมก็ไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็นะครับช่อง TikTok ผมทำมานานแล้วแค่เพิ่งมาบอกนะครับผมก็ผมห่างหายจากการแบบทำ YouTube ไปนานนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะประกาศมาว่า ผมกลับมาแล้วครับ ใช่แล้วครับผมจะกลับมาแบบทำ YouTube แบบจริงจังเลยนะครับผม ก็ ไปเรื่องที่3นะครับก็คือผมได้ทำเพจ Facebook นะครับก็ เพจนะครับจะไว้แบบลงคลิป stream นะครับ stream นะครับผมจะไม่ stream ใน YouTube แล้วนะครับให้ไปดูที่เพจ Facebook นะครับเร็วๆนี้มีส่งดาวแน่นอนครับผม ช่วยไปติดตามให้ถึง100คนด้วยนะครับในเพจนะ โอเคนะครับก็ มาถึงขั้นตอนการแจกท่าใหม่แล้วก็ skin รถนะครับก็วิธีการได้รับนะครับ มันคือเติมเพชรใช่ปะ โอเคนะครับใช่นะครับการเติมเพชร499เพชรนะครับ ก็กติกาก็ผมจะขึ้นในบนหน้าจอเลย ก็ประมาณนี้นะครับ กติกาก็กด stop แล้วก็ดูได้นะครับผม ก็อย่าลืมทำตามมาด้วยนะครับนานๆทีมีของมาแจกนะครับผม ก็นะครับผมมาบอกแค่เนี้ย ผมก็จะแบบไปทำคลิปแบบเร็วๆนี้มีซ่อนแอบครับกับลูกแคนคนอื่นเล่นไม่ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็เรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะมีคนอยากให้ผมเนี่ยเปิดหน้าลงช่อง YouTube นะครับ เอางี้ใครอยากให้ผมเปิดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ